สามจุดห้า นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอนโด ทองคำนะครับ จนถึงแม้กระทั่งในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็แล้วแต่เนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือหุ้นไทยเหลืออยู่ประมาณเท่านี้นะครับ พันธบัตรรัฐบาลไทยนะครับ อยู่ที่เท่านี้ คอนโดประมาณเท่านี้ แต่ถ้าเกิด เอ็น พี เอ นะครับ โดยไม่ต้องบอกว่าเป็น เอ็น พี เอ ของ BAM ก็ได้นะ เป็น เอ็น พี เอ ของ SAM เป็น เอ็น พี เอ ของ เจ เอ็ม พี ก็ได้ นี่คือหน้าตาที่ให้เห็น คุณได้ส่วนลดจากราคาประเมินไปแล้ว สิบถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ คุณได้ capital appreciation ก็คือในทุกๆปีเนี่ยราคาประเมินจะปรับขึ้นนะครับ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างปีที่ผ่านมาธนารักษ์ก็ปรับขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ Rental yield เมื่อกี้พูดว่าถ้าซื้อถูกทำเลโดน มีกลุ่มลูกค้าอยู่ในมือ สามารถที่จะทำมาคอมได้ และฝากในอนาคตเราจะมีธุรกิจใหม่คือเราจะให้รับฝากในการที่จะปล่อยเช่า แล้วก็ดูแลทรัพย์ของพวกคุณด้วย ไม่ใช่แค่ขายขาดเพียงอย่างเดียว เราจะสามารถเข้าไปดูแลทรัพย์จัดประโยชน์ให้พวกคุณได้ด้วย นี่คือ yield ที่เกิดขึ้นจากการระดมสมองผู้บริหารทุกคนของ BAM ในวันนี้ สามารถที่จะไปแตะตัวเลข ผมคิดว่าเราสามารถที่จะท้าชนนะครับ กล่องอื่นๆที่อยู่ในตารางนี้ได้ที่เป็น asset class ของ investment